ใครไม่อยากอ้วนต้องทำเมนูนี้นะคะ วันนี้เรามาพาเพื่อนๆทำผัดถั่วงอกง่ายๆกันนะคะ เรามาดูว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง มีพริกชี้ฟ้าใหญ่สีแดง พริกขี้หนู กระเทียม มะเขือเทศ ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลา เกลือนะคะ หั่นพริกแดง พริกขี้หนู ทุบกระเทียม หั่นมะเขือเทศ เตรียมกันก่อนนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถั่วงอกนะคะ ล้างให้สะอาด ตอนนี้เราหั่นมะเขือเทศ หั่นของใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยนะคะ ของทุกอย่างเป็นสีแดงนะคะ ยกเว้นกระเทียมเนาะ ไม่มีสีแดง วันนี้เรามาทำง่ายๆกันนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ เตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วผัดทุกอย่างนะคะ เรามาทำกันเลย ลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปเลย แล้วรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราเริ่มผัดกันเลยนะ ตอนนี้ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป แล้วก็ผัดเลยนะคะ ทำเลย หอมพริกหอมกระเทียมมากเลยค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนใส่ถั่วงอกลงไป แล้วก็ผัดจนสุกเลยนะคะ ตอนนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาปิดไฟกันเลยนะ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ มาเตรียมจานกัน ตักใส่จานกันเลย โอเค ตักใส่จานแล้วนะคะ เช็ดจานให้สะอาดก่อน ปากจานเลอะ นี่ เสร็จแล้ว สวยไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆ ผัดถั่วงอก บ๊ายบาย